ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวการต่อใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์2แผงนะครับ ผมซื้อมือสองมาแผงละ 1,050 บาทนะฮะ ส่วน3แผงข้างหลังที่เห็นก็ใช้ดูด ซัมเมอร์นะครับเป็นแผงใหม่นะฮะ ครับก็ต่อใช้2แผงนะต่อแบบ ขนานเข้าไปนะฮะ ใช่ ส่วนแบตเตอรี่นี้ต่ออนุกรมให้เป็น24โวลต์นะ ส่วนแผงต่อแบบขนานให้เป็น แผงไฟมันออกที่38โวลต์นะ แต่พอมาพ่วงเข้ากับแบตเตอรี่เข้ากับ solar charger แล้วมันชาร์จแบตเข้าที่ 14.4 โวลต์นะ ผมก็จะใช้ เบรกเกอร์ DC ตัวหนึ่งนะครับ มาชาร์จที่ 14.4 โวลต์แล้ว แต่ไฟที่ออกจาก2แบตเตอรี่เป็น24โวลต์มันก็จะใช้24โวลต์นี้ DC แปลงเป็น230 AC นะเพื่อที่จะใช้ พัดลมในเวลากลางคืนนะครับ กลางคืนกลางวันก็จะใช้ตัวนี้นะครับพัดลมตัวนี้ ครับสองแผงนี้นะมาดูกันนะครับนี่ผมจะใช้ เส้นหลอด LED นะครับที่ เก็บมาจากหลอดไฟเก่าที่มันแตกแล้วนะฮะ เอามาทำเป็นแสงสว่างนะครับ เอาเฉพาะเส้นหลอดมันมานะนี่นะ เส้น แล้วก็จะใช้พัดลมตัวหนึ่งนะ สำหรับไฟกลางคืนแล้วก็ ใช้พัดลมนะไหนๆก็แผงมีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เลยจะลองใช้ดูครับดูว่ามันจะใช้นานแค่ไหนครับ